อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาขับแบบทรงนี้ก่อนนะครับผมว่ามันจะ อ่าอารมณ์ในการขับมันจะประมาณไหนนะครับผม
ก็คืออารมณ์ของแฮนด์เดิมก็จะประมาณนี้นะครับผม
ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับช่อง Big Boss หนุ่มอีสานเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมมีคอนเทนต์อยากจะมาลองนะครับผมก็คือเกี่ยวกับบักดำนะครับผมเพราะว่าบักดำเราค่อนข้างที่จะหายไปนานนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบักดำนะครับผมว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาทำอะไรนะครับผมไปดูกัน อ่ะนะครับผม ก็ สิ่งที่ทำเดี๋ยวนะ นะครับผมก็คือจะผมจะลองใส่แฮนด์เป็นแฮนด์หมอบนะครับผมแต่ว่าผมเอาไปทำสีเล่นนะครับผมยังไม่แห้งหรอกนะครับผมเป็นสีดำ เนี่ยบางจุดก็เนี่ยสีไม่เนียนหรอกนะครับผม ไม่ต้องไปสนใจนะผมใส่เล่นเฉยๆนะครับผม อ่านะครับก็ช่างมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเอาบักดำออกมานะครับ นี่ก็คืออ่าในคลิปก่อนนะครับผมผมก็ได้ล้างอ่า บักพ่อผานนะครับผมออกมาขับนะครับ ก็จอดไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเอาบักดำออกมาขับนะครับผม ในครั้งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอรถออกไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผม
Two thousand years later.
สภาพบักดำนะครับ ก็จอดไว้ค่อนข้าง นานนะครับผมพอสมควรนะครับ ก็เนี่ยตัวนี้เป็นแฮนด์โซนิกนะครับผมเป็นแฮนด์ไนท์นะครับ ก็ผมอยากจะลองมาใส่เป็นแฮนด์สนามดูนะครับผม ว่ามันจะออกมาเป็นทรงยังไงเนาะท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยตามจริงผมเคยใส่อยู่นะครับแต่ว่าอยากจะลองอีก อยากจะลองดูทรงมันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาขับแบบทรงนี้ก่อนนะครับผมว่ามันจะ อ่าอารมณ์ในการขับมันจะประมาณไหนนะครับผม อ่านะครับผม ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ อ่ะ อ่ะติดนะครับผม ลงไหวไหม โอ้ดู โอ้ยเฉียด <laughs> ดังเช็ดเลยนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวพาลองนะครับผมกับทรงนี้โอ้ แดดแยงตามากนะครับผม เดี๋ยวผมพาขับ ทางนี้ดีกว่านะครับผม
อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับผมแฮนด์เดิมนะครับ มุมกล้องได้ไหมครับผม เดี๋ยวค่อยอ่าปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผมกับเรื่องของมุมกล้องนะครับ ผมกลัวมันจับภาพไม่ได้นะครับผมอ่า นะครับ ก็คืออารมณ์ของแฮนด์เดิมก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า มันจะสูงๆนิดนึงนะครับผม แต่ว่าผมอยากจะลองแบบเป็นทรงที่เป็นทรงหมอบนะครับผม มันน่าจะอารมณ์น่าจะคล้ายๆพวก เค อาร์ นะผมคิดว่า พวก เค อาร์ Victor นะครับผมที่ใส่แฮนด์พวก แฮนด์อ่าแฮนด์หมอบกันนะนะครับผม ผม คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ เนี่ยนะครับผมเดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่านะครับผม อ่านะครับผมเอา ขับมาใกล้ๆพอนะครับผมไม่ขับไปไกลมากนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวถ้าไม่เห็นยังไงก็คลิปต่อไปเดี๋ยวผมค่อยแก้ไขนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับผม ก็คือพามาขับดูทรงนะครับผม ตัวนี้ยังไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับผมเครื่องยังเย็นอยู่นะครับผม นะครับผมเอาขึ้นบ้านกันดีกว่า เออมีแต่เบรกหน้านะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับผม ทำไงดีล่ะ ไหนครับผม ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ เกี่ยวไหน อ่านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนแฮนด์ นะครับผมเป็นแฮนด์ เป็นแฮนด์สนามนะครับผมว่าอารมณ์การขับ หรือ feeling การขับนะครับผมมันจะแตกต่างจากแฮนด์ที่เป็นแฮนด์เดิมหรือเปล่านะครับผม
อ่ะนะครับผมอันดับแรกนะครับผมผมก็ต้องถอดพวก แฮนด์ตัวนี้ออกก่อนนะครับผมก็ใช้เป็นเบอร์สิบสองนะครับ
ลงอีกนิดนึงนะครับผม จะติดติดตัวนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นประกับสวิตช์นะครับผม ประกับสวิตช์เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะครับผม อยู่ อยู่ไม่ออกนะครับผมถ้าไม่ออกก็ต้องถอดตัวนี้ก่อน แล้วค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ ไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมใส่เสร็จก็แล้วกันนะครับผม
Two thousand years later.
ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ก็จะออกไปทางหมอบๆเลยนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยว เราจะมาลองกันนะครับผมไป
นะครับผม ก็ ก่อนอื่นก็ เอา รถออกมานะครับผมแล้วก็ปิดบ้านก่อนนะครับผม อารมณ์มันก็จะหมอบไปเลยนะครับผม ก็ <laughs> เอาเรื่องนะครับผมทรงนี้ แต่ผมรู้ผมคิดว่ามันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับผม โอ้รถไปไม่ได้มันต่ำมากไง โอ้เกือบชนครับผม ไปทางไหนดีครับผมเดี๋ยวไปทางนี้เนาะ ทรงทรงยางเอาเลยนะครับผม แบบว่ามันมันกดลงด้านล่างเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาอ่าขับบักดำเล่นนะผมสัก หนึ่ง น้อยหนึ่งเนาะ ครับ ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ไม่ได้ครับผม ไปนะครับผม โอ้นะ น่าจะเจอหอย กับนั่งพักนี้นะครับผม ได้ไม่ได้หวานหวาน คิดถึงบ้านมากเลยครับผม อ๋อรถไม่มีแล้วตัวนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะผมผมจะพาอ่ากลับไปบ้านนะครับผม บ้านผมก็อยู่ห่างจากนี่ประมาณ สี่สิบกิโลนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ พูดง่ายๆก็คืออีกหนึ่งหมู่บ้านเลยนะผมแต่มันติดโควิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูตรงนี้เลย ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว ดูทรงรถก่อนนะครับผมว่ามันยังไงนะ เออผมว่ามันก็ ทรงมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ามัน มันขับยากมากนะครับผม งั้นขับยากมากนะครับผม เดี๋ยวจะออกตัวให้ดูสักหนึ่งเกียร์เนาะ ไม่ burn เยอะไม่ burn เยอะนะครับผมเดี๋ยวเปลืองยางนะครับผม ไปปีกนะครับผม ออกเกียร์เดียวพอนะครับผม ขออนุญาตด้วยครับผมเดี๋ยว โอ้โห โอ้ โห โอ้ เอาบอยู่เอาบอยู่ครับเอาบอยู่เอาไหมเอาไหมเอาไหม คุ้มบอยู่ครับผม เจือดไปเลย โอ้ เดี๋ยวออกทางนี้ดีกว่า รอบไม่รอบไม่ถึงนะครับผม รอบไม่ถึงรอบไม่ถึง เดี๋ยวไปดูรอยยางตัวที่มันเป๊ะนะครับผม ตัวนี้ก็คือโอ้แต่มันก็ฟรียาวอยู่นะครับผม นะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันมันเป๋ไปเลยนะครับผมมันเอารถไม่อยู่นะครับผมแต่ว่า เนี่ยก็คือร่องนี้เนี่ยแต่ว่าร่องนี้มันอยู่นะครับผมร่องนี้เอารถอยู่แต่ว่าเพราะว่ารอบมันไม่ถึงนะครับผม ตอนออกรอบไม่ได้ครับผมเดี๋ยวจะลองอีก ครั้งนี้จะลองเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมเราก็จะกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวไปเปลี่ยนแฮนด์เดิมเลยไม่ผ่านนะครับผม โอ้นะครับ โอ้ นะครับ เอาไม่อยู่นะครับ เวลารอบมันถึงนะครับผมมันเอาไม่อยู่นะครับผม โอ้เดี๋ยวไปดูนะครับผม เอารถไม่อยู่นะครับผม นี่แหละคือสาเหตุที่ผมไม่อยากออกตัวนะครับผมคันนี้ นะนะครับผมมันจะปัดไปเลยนะครับผม มันจะปัดกินไปเลยทั้งที่ตั้งรถก็ตั้งตรงนะครับผม แต่ว่ามัน มันจะสะบัดข้างไปเลยนะครับผม อ๋อนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมทรงนี้นะครับผมชอบกันไหมครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อ อ่าให้เพื่อนๆให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยว ลองเม้นมาก่อนนะผมว่าให้ผมเอาเป็นแฮนด์นี้ก่อนเอาเป็นแฮนด์อันเอาเป็นแฮนด์นี้ไปเลยนะผม หรือว่าให้ผมกลับแฮนด์เดิมนะครับผมถ้าเอาเป็น แฮนด์นี้นะครับผมก็ บวกหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเป็นแฮนด์เดิมก็บวกสองนะครับผมแต่ว่าอารมณ์การขับก็ ถือว่าได้นะผมแต่ว่ารอบปลายมันจะทื่อๆนะครับผมรอบปลายมันวิ่งไม่ออกนะครับผม แบบที่ผมว่านะครับผมมันเป็นสเตอร์ถ้าแต่ว่าถ้าออกตัวตั้งแต่ต้น กินไปเลยมันจะได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปคลิปคลิป คลิปอื่นก็แล้วกันนะครับผมครับอ่าขับดำเดี๋ยว จะขอไปคลิปอื่นนะครับผม คลิปนี้ก็ ขับเล่นๆเท่านี้พอนะครับผม ถ้ายกล้อมันก็ไม่ได้อีกนะครับผมเดี๋ยวท่อมัน ท่อมันจะขูด ถ้ายกล้อมันก็ไม่ได้อีกนะครับผม ผมไม่กล้ายกนะครับผม ถ้าจะยกเราก็แค่แบบว่าถ้าจะยกคันนี้มันก็ อ่าพอรอบแบบว่า เหมือนที่ผมอ่าเคยอ่า ออกตัวเล่นในคลิปก่อนนะผมก็คือ แค่เรา ยกคันเร่งยกคันเร่งแล้วก็กระแทกขึ้นนะผมมันก็ขึ้นนะผม ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าถ้าแถวบ้านมีสนามก็อยากจะเอาไปให้ดูในสนามนะครับ อ่ะนะครับผม เพราะว่ามันจะแบบว่ายังไงล่ะ มันค่อยไม่รบกวนใครนะครับผม ทีนี้ผมก็ไม่อยากออกมากนะครับผม เพราะว่านี่ก็บ้านยายนะครับผม นั่นก็บ้านผมนะครับผม นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ไปแล้วครับผม